คือในการที่จะนำอากาศยานของทหารมาใช้เนี่ยนะครับ มีข้อตกลงของการที่ทำนะครับ ก็คือว่า สามารถที่จะดำเนินการได้นะครับ ด้วยการที่เป็นภาพของการป้องกันตนเองให้สูงที่สุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแต่งชุดของผู้ปฏิบัติหน้าที่ หรือว่าระบบของการบินที่จะต้องเกี่ยวกับเรื่องของความกดอากาศต่างๆ รวมถึงระบบการระบายอากาศ ข้อห่วงใยของกองทัพบกในการที่นั่นก็คือว่าเรื่องของการป้องกันตนเองของผู้ปฏิบัติหน้าที่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่นักบินช่างเครื่องนะครับ รวมถึงแพทย์ รวมถึงเจ้าที่พยาบาลทุกคนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนต้องอยู่ในขั้นที่จะมีอุปกรณ์ป้องกันตนเองเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงกว่าปกติด้วยนะครับ เพราะว่าเพื่อป้องกันเรื่องของการติดเชื้อของตัวผู้ปฏิบัติหน้าที่ครับ ในเครื่องบินลำนี้เนี่ยนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยทราบว่าการบินครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้ว่าท่านไปด้วยตัวของท่านเองนะครับ ในบนอากาศยานลำนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามแต่เนี่ยจะมีทีมแพทย์ ทีมพยาบาล และเจ้าหน้าที่นะครับ รวมถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับ เมื่อเกิดปัญหาฉุกเฉินใดๆเนี่ยก็จะมีแพทย์พยาบาลเจ้าหน้าที่และอุปกรณ์ที่มีความพร้อมและมีความทันสมัยสำหรับนำท่านเนี่ยเดินทางสู่ภูมิลำเนาท่านโดยสวัสดิภาพครับ ครับ อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่ายุทโธปกรณ์ของกองทัพเนี่ยพึงจะต้องนำมาใช้ในภารกิจนี้ ซึ่งเป็นภารกิจปกติซึ่งกองทัพต้องทำอยู่แล้วนะครับ ในการที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับ ด้วยวิธีการที่จะช่วยเหลือชีวิต หรือว่าอันนี้ที่เขาเรียกว่า Air Rescue เนี่ยเป็นเรื่องปกติที่กองทัพจึงจะต้องทำเพราะฉะนั้นการมียุทโธปกรณ์เหล่านี้เนี่ยแม้แต่ว่าจะนำคนไข้เพียงแค่คนเดียวในการเคลื่อนย้ายกับภูมิลำเนาเนี่ยก็ถือเป็นสิ่งที่กองทัพบกจะต้องเป็นผู้ดำเนินการ แล้วก็ทำให้กับ ประชาชนทุกๆคนครับ